ดีมากครับ สวยมากเลยนั่นแหละปึ๊บดีครับดีหันดอกไม้มานิดนึงโอเคบิดมาปึ๊บใช่เล่นมือได้นะ
คุณมีธุระอะไรกับฉันเหรอคะ
เจ้าบ่าวของคุณทำเพื่อนฉันท้อง นี่คุณเป็นผู้หญิงประเภทไหนกันแน่ ยังทำเฉยอยู่ได้ไง เขาสวมเขาให้คุณอยู่นะคุณหมอ อย่ากินหญ้าแทนข้าวสิ
สวยได้ครับ
ขอโทษนะคะ
คะ
ผู้หญิงที่ถ่ายแบบอยู่ เขาเป็นใครเหรอคะ
คุณแพทไงคะ คุณแพทณภัทรนางร้ายตัวแม่ตัวมัมตัวท็อปที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ ขอตัวนะคะ
นางร้าย
เฮียเปรม ตอนเนี้ยคนมันพูดจาถึงลูกเสียหายหายกันหมดแล้ว มันบอกว่าลูกเป็นผู้หญิงไม่ดี ผู้ชายมาเลยทิ้งไม่มีคนอื่นเนี่ย
แล้วคุณพ่อคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรอคะ
นี่เปรม
คุณคะใจเย็นก่อนค่ะ เปรม แม่เข้าใจลูกทุกอย่างนะแต่เปรมเข้าใจพ่อกับแม่ใช่ไหมแม่ไม่อยากให้ผู้หญิงที่ perfect อย่างลูกสาวแม่ต้องเสียชื่อเสียง แม่ว่าเปรมควรจะหาทางแก้ข่าวหน่อยนะลูก
เปรมก็ไม่ได้อยากโดนแบบนี้เหมือนกันค่ะคุณแม่ แต่เปรมคงไปห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะคุณพ่อ
ไม่รักดี
หนีปัญหามาเจอตัวปัญหาชัดๆ
หลังแต่งงาน น้องเปรมอยากไปฮันนีมูนที่ไหนครับ
เปรมอยากไปทะเลค่ะ ทำบ้าอะไรปล่อย
ไม่ปล่อย
มาจับตัวฉันทำไม
ก็ช่วยคุณไง
ช่วย
ก็ช่วยไม่ให้คุณกระโดดน้ำตายไงล่ะ
ฉันไม่ได้จะกระโดดน้ำตายสร้อยข้อมือฉันหล่นฉันก็แค่ก้มลงไปดู ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน อะไรเนี่ยปล่อย
ไม่ปล่อย ฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าคุณจะไม่คิดสั้นอีก
ปล่อยฉัน
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อย ลุก ทำไมดุจังคะ คนรู้จักกันแท้ๆอะ
ฉันจำไม่ได้ว่าเคยรู้จักคุณ
แหม ลืมกันแล้วเหรอ ฉันคือคนที่ช่วยคุณจากผู้ชายแย่ๆคนนั้นไง
ช่วยงั้นเหรอ
ใช่ไง ก็ถ้าไม่ใช่เพราะฉันช่วยอ่ะป่านนี้คุณก็คงยังไม่รู้ว่าแฟนคุณไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น จนเขาจะเป็นพ่อคนอยู่แล้วมั้ง
คนที่เขาอยากจะช่วยกันจริงๆเขาก็คงจะพูดดีๆคิดดีๆแล้วก็ทำดีๆต่อกันมากกว่านี้
ฉันว่าฉันก็ทำดีอย่างที่คุณพูดทุกอย่างนะคะ โอ๊ย
เอาที่สบายใจเลยค่ะ ต่างคนต่างอยู่ ตามนี้นะคะ ว่าไงโบ
เปรมแกหายไปไหนมาเนี่ยฉันโทรจนนิ้วหงิกหมดแล้วเนี่ย
ขี้เกียจรับสายก็เลยปิดเครื่อง
แกหมายถึงพี่วัดใช่ไหม
โทรมาไม่หยุด
ก็เขาโทรหาแกไม่ได้ไงเขาเลยมารอแกที่โรงพยาบาล
แล้วแกได้บอกไหมว่าฉันอยู่ที่ไหน
ฉันไม่โง่บอกหรอก ถึงเขาจะตื้อให้ฉันพูดก็ตาม
ขอบใจนะโบ ยังไงช่วงนี้ก็ ฝากรับหน้าแทนไปก่อนละกัน อีกวันสองวันน่ะฉันถึงจะกลับ
แกอยู่ให้สบายใจไปก่อนเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น
อืม
พี่เปรม
อ้าวน้องวุฒิน้องนนท์
ดีใจจังเลยครับที่ได้เจอพี่เปรม อันนี้พี่เปรมมาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียว
แล้วนี่พี่เปรมยังทำอยู่ที่โรงพยาบาลรามคำแหง2อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
ยังทำอยู่ที่เดิมเลย ตอนนี้เรามากันแค่สองคนเหรอ
เปล่าครับ มาครบแก๊งเลย ไอ้วูดอะ มันลากไม่ทำเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟน
วุฒิมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ใครอะ
ก็คู่กัดไงครับน้องพีมอะ
ไหนบอกพี่ว่าเคยไม่ชอบหน้าหมอพีม แล้วนี่อะไรกัน
ไม่รู้สิครับรู้แต่ว่าตอนนี้ผมกับพีมเรา รักกัน
จากไม่ชอบกัน กลายมาเป็นรักงั้นสิ
ก็ feel นั้นนะครับ
แต่ว่า มันเป็นไปได้ด้วยเหรอที่จากไม่ชอบขี้หน้ากัน แต่กลับตกหลุมรักกันเนี่ยนะ
เรื่องความรักอะ มันไม่มีแบบแผนตายตัวนะครับ รักก็คือรัก มันไม่มีเหตุผลหรอกว่าทำไมถึงรัก ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
มันบอกผมมีนะเนี่ย
แหม โรแมนติกจังเลยนะ
เวลาเจอคนที่ใช่อ่ะเดี๋ยวก็รู้เองแหละครับ หัวใจมันจะเต้นแรงเป็นพิเศษ พี่เปรมเคยเป็นไหมครับ
ไม่รู้สิ เอาเป็นว่า แก้วนี้ ยินดีสำหรับความรักของน้องวุฒิแล้วกันนะ มา Cheers
มา
ขอบคุณนะครับพี่เปรม งั้นผมกับไอ้นนท์ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไว้นัดทานข้าวกัน
ไว้เจอกัน
ไปเพื่อน
เจอกันจ้ะ นี่คุณฟังที่ฉันพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
คุณหมอชอบดื่มแบบนี้เหรอคะ ขอโทษนะคะ เอามิมี่ Do You Love Me 1แล้วก็ Classic Pink Gin 1ค่ะ
ได้ครับ
ฉันขอเลี้ยงคุณหมอนะคะ ถือว่าหายกันเนาะ
ไม่จำเป็น
โอ้ เป็นคนหายโกรธยากเหรอคะ
เชิญคุณออกไปได้ละ ฉันอยากนั่งคนเดียว
เอาจริงปกติอะ ฉันเป็นคนไม่ชอบง้อใครหรอกนะคะ
แล้วคุณต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ถึงได้มาตามรังควานฉันอยู่แบบนี้
ต้องการคุณ เรามาทำความรู้จักกันใหม่ได้ไหมคะ คือฉันอาจจะพูดตรงไปบ้างอะ แล้วก็ไม่น่าฟัง แต่คุณหมออย่าถือกันเลยนะคะ ทุกอย่างที่ฉันทำอะฉันหวังดีกับคุณหมอจริงๆ
เอาตรงๆนะ สิ่งที่คุณทำกับฉัน มันไม่ได้ให้อภัยกันง่ายๆ แต่ว่า ฉันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าได้รับประโยชน์จากคุณ
นี่คุณหมอหายโกรธแพทแล้วเหรอคะ
ฉันรู้ดี ว่าคนที่ทำงานแต่งพังอ่ะไม่ใช่คุณหรอก คุณก็เป็นแค่คนที่จุดชนวน แต่ทางที่ดีอ่ะ เราอย่ามาเจอกันเลยดีกว่า ฉันไม่อยากยุ่งกับคนที่ทำให้ชีวิตฉันวุ่นวาย
เดี๋ยวสิคะคุณหมอ
คีย์การ์ด
กลับมาแล้วเหรอคะคุณหมอ
แกจะรับผิดชอบยังไงที่มาร์คบอกเลิกฉัน
ทำไมฉันต้องรับผิดชอบอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรแฟนเธอ แฟนเธอต่างหากนะที่มายุ่งกับฉันน่ะ
ถ้าแกไม่ไปอ่อยเขา เขาจะมายุ่งกับแกทำไม
ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ชอบผู้ชายอ่ะ
แกหมายความว่าไง แกหมายความว่าแกชอบผู้หญิงเหรอ
กี่โมง แกเนี่ยนะชอบผู้หญิง เห็นมีข่าวแต่ผู้ชาย
เชื่อในข่าวปั่น นี่ ชาวเน็ตคุณภาพเหรอคะ
เนี่ย
หรือว่า
แกเอาได้หมดทุกเพศเลยเหรอ อย่างนี้แกจะสปากับฉันปะเนี่ย
ฉันก็เลือกนะ
นี่ ออกมาเถอะแก อย่าไปยืนใกล้พวกผิดเพศเลย เดี๋ยวจะติดเชื้อไม่รู้ตัว
ปากก็เสีย นิสัยก็เสีย พวกเธอนี่มันของเสียชัดๆเลยอ่ะ ก็สมควรแล้วแหละที่โดนทิ้งอ่ะ
นี่
ทำร้ายร่างกาย ติดคุกนะคะ
ไม่ใช่เรื่องอะไรของแก หรือจะเป็นพวกเดียวกัน นี่แกจับตัวฉันนี่ เชื่อติดเชื้อผิดเพศจากแกหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าพวกคุณไปอยู่ไหนกันมา แต่ยุคนี้การชอบเพศเดียวกันไม่ใช่โรค แล้วก็ติดต่อกันไม่ได้ด้วย ฉันถ่ายคลิปเอาไว้หมดละ ถ้าอยากจะดังในโซเชียลก็เชิญ ยิ่งบูลลี่เรื่องเพศแบบเนี้ย เตรียมโดนทัวร์ลงได้เลย ไปกันค่ะ
ไส้ว่ะ
ปล่อยแล้วเหรอคะ
จะให้จูงไปส่งถึงห้องเลยหรือไง
ถ้าได้แบบนั้นก็ดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วย
ไม่ต้องขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นฉันก็ช่วย
เมื่อกี้คุณหมอคงไม่ได้ถ่ายคลิปไว้จริงๆหรอกใช่ไหมคะ
ฉันขอตัวก่อน
เดี๋ยวสิคะคุณหมอ Good night นะคะคุณหมอ
เล่นอะไรบ้าๆ
แกหายเศร้าได้ฉันก็ดีใจ
แพทว่าแพทเจอคนที่ทำให้แพทใจเต้นแรงกว่าน้ำแล้วล่ะ
ใคร
แค่นี้ก่อนนะ
เธอทำให้ใจฉันมันเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ แค่เธอเข้ามาใกล้กันตัวฉันแทบละลายแค่เราได้สบตาในหัวใจจะทนไม่ไหว ต้องการแค่เธอคนเดียวเท่านั้นมาครอบครองรับรองฉันไม่แพ้ใครจะดูแลเธอดีกว่าใครคนไหน ยกให้เธอทั้งหัวใจยอมให้เธอแค่คนเดียวเธอต้องลองดิเธอจะได้รู้อยากจะได้เธอมาเป็นของฉันจะยังไงอะเธอจะยอมแพ้ฉันได้ยังยอมให้เป็นฉันคนที่เธอเลือกจะรักสัญญาว่าจะมีเพียงเธอเท่านั้นยอมเป็นของฉันยอมให้กันหน่อยได้ไหมมา baby Only I can make you mine. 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 เธอต้องเป็นของฉันคนเเดียว ของฉันคนเดียว ยอมเป็นแค่ของฉันคนเดียว
สวัสดีค่ะคุณหมอ ฉันลืมไปเลยอะว่ายังไม่ได้แนะนำตัว ฉันชื่อแพทนะคะ คุณหมอเปรมสินี
นี่ ฉันว่าฉันพูดเคลียร์แล้วนะ ว่าฉันไม่ได้อยากเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ
แต่เมื่อวานนี้คุณหมอช่วยแพทไว้นี่คะ แพทก็แค่อยากตอบแทนคุณหมอบ้าง
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไร ยิงดินยิงโปนะคะ
รักที่ไม่ควรเกิดยิ่งห้ามใจยิ่งไม่ฟังยิ่งรักเธอขึ้นทุกวันทั้งที่รู้ต้องเสียใจ ไม่ควรจะรู้สึก แต่ยิ่งใกล้ยิ่งหวั่นไหวอยากหนีเธอเท่าไร ได้แต่วนมาที่เดิมมันช่างหอมหวานโหดร้ายล่อให้ฉันจม
ถ้าจะมองกันขนาดนี้
ตกอยู่ใน
จะห้ามใจไม่ไหวแล้วนะคะ
รัก ทนตัวไม่ไหว
เขินเหรอคะ
เปล่า ผู้หญิงด้วยกันจะเขินทำไม
แต่ผู้หญิงอย่างฉันเนี่ย
ยิ่งรักยิ่งจม
ก็ทำให้คุณเขินได้นะคะ
เจ็บเท่าไรหัวใจยังโหยหาเหมือนยาพิษที่แสนหอมหวาน ยิ่งใจ
คราวหลังก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฉันไม่ได้อยู่ช่วยคุณได้ทุกที่
สุดท้ายก็แพ้เธอทุกที รู้ไม่ควรสัมผัส แต่ใกล้เกินจะทนไว้ต้านทานเธอไม่ได้ เหมือนพินเขากองไฟ เหมือนเชือกที่เป็นธนากาศรัดฉันไว้ไม่ให้ห่างนี้เท่าไรยิ่งรั้งไว้แน่นกว่าพิษที่ควรจะคมปากหวานจนฉันแทบไม่อยากทนพิษรัก
ไว้เจอกันที่กรุงเทพนะคะคุณหมอ
มันช่างหอมหวานโหดร้ายล่อให้ฉันจมลึกลงไป ต อยู่ในห่วงความรักทนตัวไม่ไหว ดังขวากน้ำที่ฝังลึกลงในใจ ยิ่งรักยิ่งจมลงไป
Good night นะคะคุณหมอ
No no เจ็บเท่าไรหัวใจยังโหยหา เหมือนยาพิษที่แสนหอมหวาน ยิ่งใจอยากถอนยิ่งต้องการสุดท้ายก็แพ้เธอทุกที